เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับตัวเกม granado espada M ครับสำหรับตัวเกมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปไกด์สำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนเลยนะครับผมว่าเราจะเวลยังไงครับให้ตัวละครของเราเนี่ยมี อี เอ็กซ์ พี ที่ค่อนข้างสูงครับผมและเราจะเร่งเร่งเวลอย่างไรครับณช่วงแรกนะครับของวันแรกเลยนะที่เราเข้ามาเนี่ยเราจะเร่ง อี เอ็กซ์ พี ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ของเกมนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับลักษณะแรกเนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ พี ของฮีโร่ครับโดยทีมของเราเนี่ยสามารถจัดได้สามตัวละครครับเราสามารถเร่งตัวละครแบบนี้ของเราเนี่ยได้อย่างไรครับและ อี เอ็กซ์ พี อย่างที่สองประเภทที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ของ Family ครับซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ของ Family เนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับมีประโยชน์ในส่วนไหนบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังทั้งหมดกับปูพื้นฐานให้กับผู้เล่นใหม่ละกันนะครับกับ granado espada M ครับและอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเราเนี่ยจะสามารถฟาร์ม M นะครับเพื่อทำการขายซื้อขายของกันอย่างอิสระเนี่ยอย่างไรได้บ้างครับผมเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเกม Play to Earn ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเล่นเนี่ยเพื่อหารายได้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมโดยเราเนี่ยจะต้องฟาร์ม M นั่นเองครับซึ่ง M ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถสลับสับเปลี่ยนเป็นโกนะครับได้เหมือนเดิมและก็เราเนี่ยสามารถขายของในตลาดกลางเพื่อฟาร์มโกได้นั่นเองครับโดยเราเนี่ยก็สามารถเอาโกเนี่ยมาแลกเป็นเงิน M ได้เหมือนกันครับเวลาเราเทรดขายของกันนะครับผมเอาละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับเกม granado espada M นั่นเองครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้สามช่องทางหนึ่งจากเพจ Facebook ครับสองก็คือ ไลน์ แอด สามก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคาสามสิบห้าบาทครับผมเอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันนะครับวิธีเร่งเลเวลผมจะขอพูดในส่วนของเรื่องของฮีโร่แล้วกันนะครับการเร่งเลเวลของฮีโร่เนี่ยหลักๆนะครับผมสำคัญก็คือในการทำ quest หลักนั่นเองนะครับและในการทำ quest รายวันครับซึ่ง quest หลักของเรานะครับอ่าก็จะมี อี พี อยู่สองรูปแบบนะครับก็จะมี อี พี ตัวละครและก็ อี อี เอ็กซ์ พี ของ Family นั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกในต้นคลิปเนาะก็ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะครับก็คือตรงนี้แหละก็จะมีเส้นเขียวๆนะครับพอเราเปลี่ยนเลเวลเนี่ยพอเส้นเขียวนะครับมันเต็มนะก็เปลี่ยนเลเวลนั่นเองนะครับผม อี พี ที่สองเนี่ยก็จะเป็น อี พี ของอ่า Family นั่นเองนะครับเราต้องหา อี พี พวกนี้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวละครซึ่งมันสำคัญทั้งสองเลยนะครับ อี พี ของตัวละครนะครับเราขอพูดถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็จะมีในส่วนของ quest ประจำวันด้วยนะครับซึ่ง quest ประจำวันเนี่ยก็คือ quest daily daily เนี่ยมันจะไปตามเมืองนะครับก็จะมีเมืองหนึ่งเมืองสองเมืองสามเมืองสี่นะครับแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไต่ quest หลักของเราไปได้ไกลขนาดไหนนะครับยิ่งเราไต่ quest หลักไปเนี่ยมันก็จะปลด quest ประจำวันเนี่ยของเมืองนั้นออกมานะครับซึ่งอย่างที่บอกครับยิ่งเมืองสูงเท่าไหร่เนี่ย อี พี มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเราเปรียบเทียบเมืองแรกนะครับผมก็จะได้ อี พี ห้าสิบ อี พี ห้าพันนะครับถ้าเมืองสองเห็นไหมครับมันต่างกันเยอะมากเลยห้าสิบแล้วก็หนึ่งแสนนะครับเห็นไหมครับ อี พี ประจำวันเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับผมและก็ในเรื่องของโกในเรื่องของ Silver นะครับเงิน M เนี่ยก็ได้เยอะมากพอสมควรครับเมืองหนึ่งนะครับถ้าสามขีดนะมันจะเป็น สองหมื่นแปดพัน นะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครจะฟาร์มในส่วนของ Silver M นะครับผมตรงนี้นะถ้าเป็นเมืองสองนะครับอ่าผมจะรีนะครับผมนี่มันก็จะเสียค่ารีเยอะนะมันก็จะเป็นสองขีดแบบนี้นะครับมันก็จะเป็น สองหมื่น เห็นไหม อี พี เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับแล้วแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะหา อี พี หรือว่าหา Silver Gold นั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็พยายามเลือกกันดีๆนะครับในส่วนของ quest ประจำวันเอาล่ะครับต่อมานะครับผมหลักๆนะครับในการเล่น อี พี ของตัวละครเนี่ยเขาเล่นกันในที่ dungeon ครับซึ่ง dungeon เนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีอยู่สอง dungeon dungeon หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Demonic นะครับและก็ Lion นะครับผมแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือกเอาเลยนะครับซึ่ง อี พี เนี่ยมันได้เยอะอยู่แล้วนะครับใน dungeon เนาะเอาล่ะผมจะลงให้กับเพื่อนดูนะครับวิธีการเวลให้กับตัวละครเนี่ยอย่างแรกครับผมอันดับหนึ่งนะครับเราเนี่ยจะต้องเลือกตัวละครครับที่เราจะเวลก่อนในการเซตทีมนั่นเองครับให้เรานะครับเอาเลเวลนะครับที่ต่ำนะครับผมลงไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ อี พี เยอะนะครับผมอ่ะผมจะเปรียบเทียบกับเพื่อนๆดูนะครับอันแรกนะผมจะลงไปก่อนผมจะเอา อี พี ตัวที่สูงที่สุดนะครับลงไปก่อนนะโอเคผมจะเริ่มลงให้กับเพื่อนดูนะครับสมมุติว่าผมจะไปที่ Demonic นะครับผมตรงนี้นะอ่ะผมจะไปที่ดันที่สองนะครับการต่อสู้ก็จะเป็น auto นะครับอันนี้เนี่ยพอเราคิวนะครับผมอ่ะสังเกตนะ อี พี เห็นไหมครับมันจะเป็นรูปเขียวๆตรงนี้มันจะอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับถ้าผมติ๊กนะสำคัญก็คือการติ๊กนะครับผมถ้าเราติ๊กตัวเวลต่ำที่สุดเนี่ยเราจะได้ อี พี เยอะที่สุดนะครับถ้าสมมุติว่าผมจะติ๊กตัวเลเวลหกสิบเอ็ดเห็นไหมครับอ่ะเลเวลหกสิบเอ็ดเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ สามพันสองร้อย อ่ะสังเกตนะเลขตัวเขียวๆขึ้นนะครับเห็นไหม สามพันสองร้อย ทีนี้ผมจะหยุดในการต่อสู้นะครับดูนะอ่ะโอเคผมจะตีก่อนนะครับอ่ะตีก่อนตีก่อนอ่ะ ตีก่อนโอเคตีนะอันนี้ผมหยุดแล้วนะทีนี้นะครับผมพอเราหยุดเนี่ยตัวเซตทีมเนี่ยมันจะขึ้นให้กับเราเซตนะครับผมทีนี้ผมจะเอาตัวละครนะครับที่เป็นเลเวลต่ำๆเนี่ยพอมันยืนใน dungeon ได้นะอย่าเอาต่ำเกินนะครับเอาประมาณสักแบบว่าพอมันยืนได้นะอ่ะประมาณนี้นะครับผมเซตนะโอเคผมก็จะติ๊กตัวที่ต่ำที่สุดนะครับอ่ะลองดูนะ อี พี ที่มันจะขึ้นมันจะเท่าไหร่นะครับผมอ่ะตรงนี้นะปึ้มปึ้มอ่ะลองดูนะตัวนี้แตกก่อนนะครับผมปึ้งเห็นไหมครับ เก้าพันหกร้อย เห็นไหมต่างกันเยอะไหมอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการเร่ง อี พี นะครับสมมุติว่าการเร่ง อี พี เนี่ยอย่าไปเอาตัวเวลต่ำเยอะนะครับเอาตัวเวลสูงเนี่ยมาแบกนะครับผมตัวเวลสูงๆเนี่ยเอามาแบกก่อนหรือเราจะจัดทีมเอาพีทก็ได้นะครับอ่ะตัว support สักตัวที่เป็นเลเวลสูงแล้วก็เอาตัวเลเวลต่ำเนี่ยมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าแล้วไอ้ตัวเลเวลต่ำเนี่ยเราจำเป็นต้องเวลหรือเปล่ามันจำเป็นนะครับจำเป็นนะเพราะว่าเราเข้าไปดูใน คอลเลกชันนะครับคอลเลกชันตรงนี้ฮีโร่นะครับซึ่งเราจะได้ค่าสถานะด้วยให้เรากดเข้าไปครับในคอลเลกชันของฮีโร่ต่างๆที่เราไปเช่าหรือว่าไปยืมนะครับจ้างมาเนี่ยอ่ะสมมุติว่าเราติ๊กเข้าไปนะครับมันก็จะมีเลเวลเห็นไหมครับเขาก็จะเอาเลเวลรวมเนี่ยของคอลเลกชันนะครับมารวมกันแล้วก็เพื่อที่จะได้ค่า status ตรงนี้ครับมันจะปลดล็อกนะครับเหมือนคัมภีร์ฮีโร่เนี่ยทุกคนคัมภีร์เลเวลเลยล่ะคัมภีร์เลเวลฮีโร่นะครับพอเลเวลรวมเนี่ยมันได้นะครับมันก็จะได้ค่าสถานะตรงนี้นะครับถ้าใครอยากเก็บค่าสถานะของทีมนะครับผม skill ก็เหมือนกันครับเห็นไหม skill level ก็เหมือนกันเห็นไหมครับพอ skill level รวมเนี่ยอ่ะมันก็จะได้ตรงนี้เห็นไหมครับค่า status เยอะมากเลยนะอันนี้เนี่ยแล้วแต่เราเลยนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการเพิ่มพัฒนาฮีโร่ของเรานะครับก็พยายามนะครับเวลาเราลงดันเนี่ยพยายามจับตัวที่เลเวลต่ำๆเนี่ยลงก่อนนะครับสักหนึ่งตัวเพื่อที่จะเอามาติ๊กแบบนี้แหละเพื่อที่ให้มันได้ อี พี นะครับที่มันเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะก็จะมีหลักการประมาณนี้นะครับในการเร่ง อี พี ตัวละคร หลักๆเลยนะครับในการทำตัวละครเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับในการทำตัวละครเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยหาตัวแบกได้นะครับ การทำตัวละครเนี่ยก็อย่างที่บอกครับของที่ดีที่สุดก็คือของทองใช่ไหมช่วงนี้เนี่ยช่วงแรกๆนะครับที่เราเปิดมาหนึ่งวันถึงสองวันแรกเนี่ยเราจะใส่แค่ของเขียวกับของฟ้านะครับของม่วงเนี่ยเราจะได้เฉพาะ drop ใน dungeon นะครับผมพวกนี้นะ drop ใน dungeon เลยซึ่งของต่างๆเนี่ยเราควรนะครับที่จะใส่ให้กับตัวละครหลักของเราเนาะอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นของฟ้านะครับอ่าอย่างเช่นตัวเอ่ออย่างเช่นตัวพีทนะครับก็จะเป็นต้องมีตัวฟ้านะครับเพื่อยืนได้นะครับผมเวลาเราแบบว่าลง dungeon ต่างๆนะครับซึ่ง dungeon พวกนี้เนี่ยมันจะ drop จากไหนใช่ไหมมันจะ drop จากบอสครับสองตัวนี้นะครับผมนี่นะสองตัวนี้เลยนะครับซึ่งเราสามารถลงได้นะครับผมในช่วงแรกๆนะครับเราก็จะลงได้แต่ว่าเราเนี่ยจำเป็นนะครับถ้าอยากลงเรื่อยๆเนี่ยเราจำเป็นต้องมีตั๋วนะครับตัวเนี่ยสามารถซื้อได้จากร้านค้านะ ให้เรานะครับ กดตรงร้านค้าแล้วก็กดตรงตั๋วตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้นะ เราเนี่ยก็จะเห็นตั๋วตรงนี้เห็นไหมครับ ผมเนี่ยจะซื้อตลอดเลยนะครับ ก็คือซื้อได้ทุกวันจันทร์นะครับผมเนี่ยอาทิตย์ละสามครั้งนะครับ ซื้อฟรีนะ ตั๋วลงดันนะครับ เราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไต่ได้ไปไกลขนาดไหนนะครับ เขาก็จะมีขีด chapter บอกอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้นะ แต่ละดันนะครับผม อ่า เราเข้าไปดูในดันครับ เห็นไหมมันจะมีบอสทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไต่คอนเทนต์เนี่ยไปได้สูงขนาดไหนนะครับ มันก็จะปลดล็อกให้กับเรา ตัวแรกเนี่ยก็พยายามลงนะครับ ตัวที่สูงที่สุดนะครับผมก็คือมันมีโอกาส drop ต่างหูทองด้วยนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็น god สุดของฟ้าไอของม่วงนะครับเห็นไหมมันก็จะ drop เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะไปลุ้นกันอีกทีนะครับผมแล้วตัวที่ สอง ก็เหมือนกันครับ เราก็แนะนำนะครับให้ลงดันสูงที่สุดนะครับผมก็จะมี ซี พี บอกนะว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ดันที่สองเนี่ยมันจะ drop ของม่วงเยอะนะครับผมตรงนี้นะผมก็ได้จากดันที่สองนี่แหละ ก็พยายามลงกับปาร์ตี้นะครับให้เยอะที่สุดแล้วก็ต้องมีตั๋วด้วยนะครับอ่าก็จะลงได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการหาอุปกรณ์เนาะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการดัน อี เอ็กซ์ พี ของ Family ครับวิธีการดัน อี เอ็กซ์ พี ของ Family เนี่ยมันสำคัญนะสำคัญอย่างหนึ่งก็คือนะครับเราเนี่ยจะได้นะครับของข้างล่างเห็นไหมครับมันจะเป็นของ step ของ step พวกนี้เนี่ยก็คือ ซี พี เราถึงนะครับมันจะให้ของเราซึ่งของฟ้านะครับผมเราเนี่ยฟาร์มจริงๆเนี่ยมัน drop ยากมากนะครับผมถามว่าของฟ้าเนี่ยทำไมผมได้เยอะจังนะครับใส่ทั้งตัวหลักตัวรองนะครับผมพวกนี้นะเห็นไหมครับเหลือๆเลยซึ่งมันเหลือเนี่ยมันเหลือเพราะหนึ่งนะครับมันก็ drop ด้วยสองเนี่ยมันได้จาก Family นะครับผมตรงนี้ อี พี Family เนี่ยเราจะได้ของฟ้านะครับมันจะมีกล่องของฟ้าให้กับเราเห็นไหมครับ ข้างในนะเห็นไหมมันก็จะสุ่มของฟ้าแบบการันตีให้กับเราเลยกล่องพวกนี้นะครับเราก็จะสามารถนำมาใส่ตัวหลักตัวรองได้เหมือนกันนะครับผมนี่ให้เราไต่มาสูงๆเลยครับเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของเข็มกลัดนะครับผมนี่เข็มกลัดฟ้านะซึ่งถามว่าพวกนี้เนี่ยมันได้จากไหนได้จาก ซี พี นะครับ ซี พี เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ power power เนี่ยถ้าใครขยันนะผมแนะนำนะครับช่วงเปิดมาวันแรกนะใครขยันนะพยายามไปเช่าฮีโร่หรือทำ quest ฮีโร่ครับยิ่งเรามีฮีโร่เยอะนะครับ อี พี ตรงนี้มันก็จะเยอะนะครับซึ่งมันเอาจะเอาไปแข่ง ranking กันนะครับให้เพื่อนเนี่ยกด ranking นะ เห็นไหมครับ Family Battle เนี่ยสองล้านนะครับอันนี้เนี่ยคือแข่ง ranking ของ Family นะครับผมสองล้านเนี่ยถามว่าเอ้ยเขาทำได้ยังไงมันไม่ยากเลยครับก็คือขึ้นอยู่กับความขยันของเราครับความขยันของเราก็คือให้เรานะครับเข้ามาที่ตรงนี้ครับผมโดยการทำ quest ฮีโร่ครับมันจะปลดล็อกให้กับเราตาม quest หลักของเราครับยิ่งเราไต่ไปเยอะเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้กับเราให้เรานะครับเลือกเลยว่าเราจะทำตัวไหนนะครับก็ไปไล่ทำ quest ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับฮีโร่ที่มันปลดล็อกให้กับเราในตรงนี้อ่ายิ่งเรามีฮีโร่เยอะเนี่ย ซี พี ของเรามันก็จะเยอะมากขึ้นมันเป็น ซี พี ฮีโร่รวมนะครับผมประมาณนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับในการปั้น ในการอยากจะทำ rank นะครับผมตรงนี้นะ rank Family นะครับอ่าเราก็จะได้ของด้วยเหมือนกันครับของ step อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ต่อมาครับก็คือค่าผลงานนั่นเองครับผมค่าผลงานพวกนี้นะครับที่เราทำกันนะอืมถ้าใครอยากจะแข่ง ranking นะครับแต่ผมมองว่า ranking เนี่ยเรา ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้แค่แบบโชว์พาวเฉยๆนะครับแต่ว่ามันก็จะมียศให้กับเรานะเห็นไหมอ่าก็จะมียศนะครับพอเราได้ยศมาแล้วมันก็จะเพิ่มค่า status เนี่ยอันนี้คือข้อสำคัญนะครับเวลาเราทำ ranking เนาะพวกนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มนะวิธีง่ายๆเลยนะครับจะมีสองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือไปทำ quest นะครับรับฮีโร่ฟรีเลยนะครับผมอย่างที่สองครับก็คือการเช่าครับก็คือกดเข้าไปที่ scout scout เนี่ยมันจะปลดตามเมืองนะครับก็จะมีสามเมืองให้กับเรานะครับเมืองแรกเห็นไหมครับจะมีอยู่สี่ตัวนะครับผมนี่ให้เราทำ quest ทุกอย่างด้วยนะครับผมเวลาเราเช่าเนี่ยค่อนข้างยากนะยากยังไงครับอ่ะสมมุติว่าผมเนี่ยจะไปว่าจ้างนะครับว่าจ้างฮีโร่แล้วกันเออถ้าผมอยากได้ตัวนี้ใช่ไหมผมเนี่ยจะเป็นต้องจ่ายตั๋วนะครับมันก็จะมีตั๋วนะตั๋วที่เขาแจกตามแพ็คนะครับผมถ้าหมดตั๋วแล้วมันก็จะใช้เงินนะครับครั้งละ หมื่น วันละสามครั้งนะครับในการว่าจ้างซึ่งบอกเลยนะครับว่าในการว่าจ้างตรงนี้เนี่ยยากมากนะครับฮีโร่เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเออจ้างครบสามครั้งอะไรแบบนี้นะครับจะเออให้กับเราเลยมันไม่ใช่นะครับซึ่งผมลองแล้วนะครับยี่สิบครั้งเนี่ยก็ปฏิเสธยี่สิบครั้งก็มีมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับในการว่าจ้างตรงนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างเสีย zeny ไปค่อนข้างเยอะนะครับในตรงหัวข้อ scout นะตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราได้มาแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกมันก็เก็บคอลเลคชันนะครับเก็บอ่า อี พี นะครับไปหาค่า status ได้นั่นเองนะครับผมเพิ่ม ซี พี ให้กับ Family ของเราได้เหมือนกันเห็นไหมสามครั้งเนี่ยมัน no หมดเลยแต่ถ้าเรามีตั๋วลุงนะครับตั๋วลุงเนี่ยบังคับจ้างก็คือได้เลยตั๋วลุงเนี่ยผมแนะนำนะครับอย่าเพิ่งใช้ใช้เฉพาะตัวที่เก่งๆที่เราอยากจะได้จริงๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันใช้งบประมาณในการซื้ออ่ะสมมุติว่าเปิดจริงมานะการซื้อเนี่ยจะซื้อด้วยทองเห็นไหมครับนี่เขาจะให้ตั๋วลุงของเราฟรีด้วยนะครับเพื่อที่จะไปว่าจ้างแบบบังคับใช้ซึ่งตัวพวกนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยกาซิโอนะครับกาซิโอเนี่ยผมใช้ตั๋วนะครับตั๋วในการเช่าแบบบังคับเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นเสกเอมเรียนะครับผมก็ใช้ตั๋วบังคับนะครับเพราะว่าเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่อ่าช่วยแบกของเราได้นะครับไปในทีมนะอันนี้เป็นของสำคัญและถามว่าวิธีการขาย M นะครับเราจะขายกันยังไงซึ่งการขาย M ของเกมนี้นะครับไม่ได้แบบง่ายๆนะไม่ได้ทำกันแบบง่ายๆเราก็จะขายได้นะครับซึ่งเราเนี่ยจะเป็นนะครับต้องเร่งเลเวลนะครับโดยโดยการทำ quest หลักนะครับผมของเราเนี่ยให้สูงที่สุดนะครับแล้วเพื่อที่จะมาปลด อี พี นะครับให้เป็นเลเวลสามสิบนั่นเองครับ อี พี อะไรครับ อี พี Family นะครับเราเนี่ยจำเป็นต้องทำ อี พี Family ตรงนี้เนี่ยของเราเนี่ยให้ถึงสามสิบโดยการทำ quest หลักครับถึงจะได้ อี พี สูงที่สุดเราเนี่ยต้องเร่งนะครับพอเราถึงสามสิบเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อก Market นะครับตรงนี้ในการฟาร์ม พวก Golden นะครับอ่าพวก Silver นะครับได้นั่นเองนะครับถ้าเราอยากจะแบบว่าอ่าโอนย้ายกันนะครับใช้ตลาดกลางเป็นหลักนั่นเองนะในการเทรดเงินนะครับใครอยากจะหารายได้เกมนี้นะครับก็รอเปิดจริงได้เลยนะตอนนี้เนี่ยก็ cbt ใครอยากจะลองนะครับตัวละครไหนที่ดีๆนะครับก็สามารถเข้ามาลองได้กับตัวเกมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยถ้าผู้เล่นเยอะนะครับผมก็จะ live stream เกมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมก็ live stream เหมือนกันนะครับก็มีทำคอนเทนต์ไปด้วยนะครับผมในตรงนี้นะสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมน่าสนใจ เอ็ม เอ็ม โอ เกมหนึ่งนะครับที่เล่นแล้วติดพอสมควรนะครับโอเคฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ